เอา สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ร้านเด่นเจริญยนต์นะครับอำเภอดงหลวงนะครับจังหวัดมุกดาหารนะ วันนี้มี RT 110นะครับผมสวยๆนิ่มๆเลย โครงเป็นโครงช้างเหล็กนะครับ KD 29หางไม่มีรอยเชื่อมนะครับ ระบบเกียร์ดี เดินหน้า2เกียร์นะครับ ถอยหลัง1เกียร์ สวยๆนะครับ ซองผ่านแน่นๆระบบเกียร์ดีระบบเบรกดีนะครับ อุปกรณ์มีคาดและผ่านให้นะครับผม110นะครับรุ่นนี้ Direct นะครับผม110 DI Direct Injection นะครับรุ่นนี้ รถไถนาเดินตามครับ ไม่ว่าจะเป็น ไถไร่ไถนา ยกขึ้นหัวรถไถ แปลงเป็นรถไถนั่งขับก็เอาไปแปลงครับผมหรือว่าจะเอาไปเป็น เครื่องปั่นไฟย่อมได้ครับ110 DI ตัวนี้แรงๆครับผม อัตราเร่งดีครับผมยกขึ้นหัวรถอีแตนยังได้ครับผม อัตราเร่งดีครับ น้ำมันเครื่องดันดีนะครับ ในรอบเดินเบา พร้อมใช้งานนะครับผมอุปกรณ์คาดและผาน รุ่นนี้กำลังดีครับกำลังเหลือๆเลยไฟหน้าติดนะครับหม้อน้ำสวยๆ หาใช้งานอยู่ไม่มีผิดหวังครับ นิ่มแท้แน่นอน จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เก็บเงินปลายทางได้เลย ร้านเด่นเจริญยนต์นะครับอำเภอดงหลวงนะครับ 080-7595-778 นะครับเบอร์โทร จัดส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้ สอบถามได้ครับพี่ๆท่านใดสนใจ110 Direct ครับผมโอเคนะครับ